สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่ที่ Loch Ness นะคะ ก็มาตามหา monster กันที่นี่ คือจริงๆที่นี่ก็มีเรือที่แบบตามหา monster กันเยอะมากเลยนะแบบถ้าไปเรือเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเรือแล้วก็มีแบบเรดาร์เป็นจอเรดาร์ให้เราดูอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จะดูแบบเหมือนคอยบอกว่าแบบ Loch Ness ตรงไหนน่าจะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าไปแบบเป็นเรือที่มีไกด์ทัวร์อะไรเงี้ย มันก็จะมีพวกแบบเขาก็จะบอกว่าจริงๆ Loch Ness เนี่ยเขาจับอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ก็มีจับแซลมอน จับเทราต์มีอะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็มีปลาปกติแหละเนาะ แต่ว่าเขายังบอกว่าเขาก็ยังคงเชื่อแหละว่ายังมี monster อยู่ใน Loch Ness อะไรเงี้ย ก็มันจะมีส่วนที่แบบลึกๆลงไปที่คนเราไม่สามารถเห็นได้อะ คือเขาเคยเอา submarine มาดูแล้วนะ แต่ว่าเขาก็มองไม่เห็นว่ามันมืดมากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นความแบบน่าค้นหานะคะ ถ้าอยากมา จริงๆวันนี้น่าออกมาชิลน่าออกมาดูน้ำตกอย่างเงี้ย แล้วก็เดินออกมาแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ เลยมาจบที่ริมน้ำตรงนี้ค่ะ ก็ดีนะ นี่ไม่มีใครเลยอะคืออยู่คนเดียว แล้วก็นั่งมอง Loch Ness อยู่คนเดียว คือแบบสวยงามมาก เป็นวิวที่แบบดีงาม ทุกคนจะแบบมาคนเดียวแล้วยังไง คือซึ่งในนั่งบัสมาจาก Inverness นะคะ แล้วก็นั่งตรงยาวฟืดมาถึงนี่เลย แล้วก็เดี๋ยวก็รอบัส นี่คือมานั่งรอบัสว่างั้นเถอะ ฆ่าเวลา แล้วก็เดี๋ยวนั่งบัสกลับไป อีกเป็นชั่วโมงแน่กว่าจะไปถึงอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรให้ทำ แต่ตรงนี้มันไม่มีอะไรให้ทำเลย คือถ้าจะทำก็คือจริงๆ คือขึ้นกลับไปที่ตรง bus stop อะไรเงี้ย มันก็จะมีพวกแบบชากาแฟอะไรประมาณนั้นนะคะ ให้เราแบบนั่งกินนั่งเล่นอะไรได้ แต่ว่าในขี้เกียจเดินขึ้นมาแล้วมันไกลมากเลยอะ ก็เลยแบบมานั่งเล่นริมน้ำตรงนี้ดีกว่า ชิลๆ ไม่มีคนมารบกวนด้วย อะไรอย่างงี้ จริงๆมีเด็กมาเล่นตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยที่นายนั่งอยู่เป็น campsite มันก็เลยเหมือนแบบประมาณว่ามีคนมาเดินเล่นแถวนี้ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าคนทั่วไปก็จะไม่ค่อยเข้ามาค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ private property อะโดยประมาณ แต่ว่านี่ก็ตรงเนี้ยตรงที่เป็นสวนตรงเนี้ยมันไม่ใช่สวนของเขาอะ ก็เดินเข้ามานั่งเล่นได้ อยากให้ดูจริงๆนะ เพราะว่าวิวคือแบบ วิวคือดีงามมากเลยอะ คือจากตรงนี้มันเห็นต้นไม้ แต่ว่าคือถ้ามองออกไปลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ Loch Ness มันแบบไกลมาก คือไกลมากอะไรเงี้ย แล้วก็มองออกไปได้แบบจนสุดลูกหูลูกตาเลย ก็ไว้เดี๋ยวคราวหน้าพาไปเที่ยวใหม่แล้วกันนะคะ แต่ว่า วันนี้คือด้วยความที่ไม่ได้ทำคลิปมาสักพักแล้วอะไรเงี้ย อยากจะมาเจอทุกๆคนก็เลยแบบ อยากจะมานั่งคุยกันอะไรเงี้ย ถ้ามีอะไรก็มานั่งคุยกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้า มาเจอกันใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมนะ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะที่ช่อง Nice Tales ค่ะ แล้วคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย